นายธงชัยมูลคำศรี เกษตรจังหวัดขอนแก่น ร่วมกิจกรรมเก็บเกี่ยวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ กับสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ ณ พื้นที่อำเภอซำสูง ผลผลิตเฉลี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ที่ความชื้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กำไร เจ็ดพัน บาทต่อไร่ สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี นายธงชัยมูลคำศรีเกษตรจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอหนองสองห้อง เข้ารับการประกวดบุคลากรทางการเกษตร และสถาบันเกษตรกรดีเด่น ระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสุภชัย ตำบลพลึงชาติ สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น และสำนักงานเกษตรอำเภอ ร่วมงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุราชกุมาร ไตรมาสที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเปือยน้อย โดยมีนายชาญชัยสอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดงาน มีเกษตรกรเข้าร่วมกว่า สี่ร้อย คน ซึ่งมีหน่วยงานภาคีภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมให้บริการคลินิกด้านต่างๆด้วย กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น จัดการอบรมถ่ายทอดความรู้สมาชิกสพก และศูนย์เครือข่ายของสพก ภายใต้โครงการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพ เพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืน มีเกษตรกรผู้เข้าร่วม สี่ร้อย ราย โดยมีนายชาญชัยสอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงาน ณ โรงแรมวีวิช ขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยสำนักงานเกษตรอำเภอเปือยน้อย ร่วมรับการตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทร่วมใจแก้จน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงาน ผักเปือยน้อยขึ้นห้าง สร้างชีวิต สู้วิกฤตความยากจน จากคณะกรรมการณพื้นที่ปฏิบัติงาน เพื่อพิจารณาคัดเลือกผลงานในระดับดีเด่น ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลสระแก้ว อำเภอเปือยน้อย สำนักงานเกษตรอำเภอโนนศิลาสำรวจความต้องการอุปกรณ์แปรรูปจิ้งหรีดแปลงใหญ่บ้านหนองไฮ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านหัน อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น สำนักงานเกษตรอำเภออุบลรัตน์จัดอบรม หนึ่งอำเภอหนึ่งแปลงอัจฉริยะ โดยใช้ระบบ Handy Sense เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ณ ตำบลโคกสูง สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียง ร่วมต้อนรับนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ ประสบปัญหาความยากจนไม่มีที่อยู่อาศัย สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแฮดให้สัมภาษณ์รายการเล่าเรื่องเมืองขอนแก่น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองคุณภาพส่งออก ของดีอำเภอบ้านแฮด ณ สถานที่โรงคัดเกรด ตำบลหนองแซง สำนักงานเกษตรอำเภอพระยืนร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น จัดเวทีชุมชนแบบมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ มันสำปะหลัง ณ หอประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอพระยืน สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพร่วมออกหน่วยพอสว และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ร่วมต้อนรับคณะทำงานพิจารณาคัดเลือกแปลงใหญ่ดีเด่น ระดับจังหวัด ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พื้นที่แปลงใหญ่พืชผักหมู่ แปด ตำบลหินตั้ง สำนักงานเกษตรอำเภอหนองสองห้อง และกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนโนนสะอาดห้วยตะกั่ววิทยา รับการประกวดบุคคลทางการเกษตร และสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตำบลดอนดู่ อำเภอหนองสองห้อง